อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยครับ เราได้เดินทางมา เมืองโบราณ และเคยไปเที่ยวหลายๆที่มา แต่เราก็ไม่สุโขทัยเคยผ่านไปทางนู้น ทางเชียงใหม่เชียงราย ผ่าน พิษโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์เนี่ยแต่เราไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเมืองเก่า
แต่ผ่านแล้วเข้ามา
ที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนี่แหละครับทำให้เราโอกาสของเราได้มาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนมั่ง แล้วเอาอาจจะเคยเกิดอยู่แถวนี้มั่งก็ได้นะไม่แน่ใดๆ อาจจะมี ความหนหลังงั้นเราคงไม่มีโอกาสได้ย้อนกลับมา
เปิดประตูเมือง
แต่ว่าต้องมีอะไรทุกอย่าง โอ้บรรยากาศสวยงามครับ มีสถานที่ร่มรื่น โอ้มีหลักฐาน
ไป
สิ่งก่อสร้างเป็นศิลาแลงฐานคล้ายๆเป็น โอ้เห็นศิลาแลงสวยงามเขาเนี่ย วัด ประเทศไทย สุโขทัยสุโขย โอ้ยนั่นญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นไม่ใช่นี่สุโขทัย ไปก่อนต้มก่อน ขี่รถ
การ
อีก200 เมตรจุดหมายคุณจะอยู่ทางขวามันบอก สิริบอกมา โอ้หมาป่าหมาดำ <laughs> ตัดนั้นปัดปัดเดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด เข้าสู่ที่จอดรถ โอ้นึกถึงปราสาทเมืองสิงห์ที่เราไปเที่ยวมาแล้ว เหมือนกันเป๊ะเลย โอ้นี่ดู โอ้เดี๋ยวลองดงเยี่ยมชมหน่อยละ ไม่ได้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  จุดบริการข้อมูล หาที่จอดข้างหน้าแล้วครับ ปาดโอ้ไม่ธรรมดานี่
มันต้องนั่งรถไป
ตอนนี้เราอยู่นะ ที่จุดบริการ ฐานท่องเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เรามาดู ความรุ่งเรือง ของอารยะ ของ เมืองโบราณ ผมยังเชื่ออยู่นะว่า เราอาจจะเคยได้อยู่ ได้มาเป็นพลเมืองที่นี่ ถ้างั้นเราคงไม่มีโอกาสจะเดินมาแวะเวียนมาที่นี่ได้ ได้มาพักได้มาดู สถานที่ นี่เป็นพระธาตุเจดีย์ ดูหินศิลาแลงเก่าแก่มากเลย โอ้โหสุดยอดเลย ขึ้น โอกาส มีกำแพง อิฐตั้งเป็นแท่งๆตั้งไว้ โอ้ เก่าแก่มาก สุโขทัยจังหวัดนะก็ต้องก่อนอยุธยานะ แต่อยุธยาผมไม่ค่อยได้ไปครับ ไปผ่านไม่ค่อยได้เข้าไปดู วัดเก่าจ้ะ เรียกว่าสถานที่ต่างๆ แต่มาตอนนี้ดูความ ยิ่งใหญ่อลังการของอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าบ้านเก่าของศรีสัชนาลัยซะก่อน ว่าความ อลังการ หรือความ ประทับใจ ที่เราได้มา สัมผัสนั่นเอง สัมผัส ดูแล้วมันอบอุ่นชื่นใจนะครับที่ได้เห็น สิ่งต่างๆแบบนี้ ดีใจได้ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยเอง มีสิ่งสวยงามวัฒนธรรมดีงาม ดูที่นู่นเต็มหมดเนี่ย โอ้โห บริเวณแถวเนี้ยคงอยู่กี่ไร่กี่โซนนะ ยังไม่ได้ถามประวัติศาสตร์นะ ว่ามัน กว้างเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะไปเปิดดู ทีนึงมันขนาดไหนเองครับ นี่เรามาดูข้างนี้ครับ เดินมาดูตรงนี้หน่อยโอ้โห เป็นเสา ระเบียง ถ้าว่าเสาในเนี่ย เสาใน คงจะเป็น คล้ายๆกับว่า นี่เป็นฐานแท่นของพระอุโบสถมั้ง พุทธรูป <laughs> ให้เบาแล้วก็ว่าไปมั่ว เนี่ยดูเสาดิดูนี่ โอ้โห ดีแท้ๆ หินศิลาแลง ไปเอามาจากไหนนะเป็นรูเป็นรูเป็นปล่อง ฐานที่เอาเป็นสัดเป็นส่วนนะเป็นห้องเป็นกำแพง เหมือนกับว่าเป็น ฐานที่ประกอบเหมือนก็โบสถ์วิหารไหมที่มีกำแพงล้อมวิหารล้อมโบสถ์เนี่ย มีเจดีย์อยู่ข้างหลังจะดูที่ บรรยากาศครับ นี่ดูบันได นี่ขึ้นนี่ โอ้นี่มีเจดีย์อยู่ข้างหลังนี่แท่นพระพุทธรูปแล้วก็เสา โอ้ เรียกว่าเสามันไม่มาตรฐานนะเนาะ เอาจะเป็นแค่โครงรูปร่างหลังคาคงจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็น ฐานมันก็เหมือนกับ เทวาลัยหรือสาธารณพิธีหรือพุทธรูปหรือสักอย่างโบสถ์เหมือนเลย โอ้โห สุดยอดเลย ต้องยอมรับว่าสุดยอดสุดยอด ความสุขใจยิ่งใจของความเป็นไทยหนึ่งครับ เราไปสถานที่อื่นต่อครับ อาจจะมีสถานที่สวยงามกว่านี้ จักรยานด้วย เช่าจักรยานได้ โอ้ทีนี้รถไฟฟ้า ตอนนี้รถไฟฟ้า BTS ก็ออกจากเคลื่อนจากฐานแล้ว <laughs> โอ้นี่นะครับว่า เรามาเห็นวันประวัติศาสตร์แล้ว รู้สึกความเป็นภาคภูมิใจ ที่เกิดพื้นแผ่นดินไทยนะ วัฒนธรรมอันสวยงาม วัฒนธรรมที่รุ่งเรืองมาก่อน สุโขทัย ว่าเป็นเมืองที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนกรุงศรีอยุธยาได้ซ้ำนะครับ พ่อคุณศรีอินทราทิพย์พ่อคุณรามคำแหง คุณผาเมือง ที่ว่าสร้างบ้านแปลงเมืองเป็นนี่อันนี้อาจจะเป็น ไม่อาจจะเป็นวัดหรือจะเป็นยังไงไม่ทราบนะดูเป็นสถานที่ของ เรามองไม่ถูก แต่เมืองเก่าเนี่ยเป็นสุโขทัย แต่ยังดูสิ่งก่อสร้างไม่น่าจะเป็นปราสาทครับไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นคำว่าปราสาทอาจจะเป็น สถานที่วัดมากกว่า ดู สวยงามแปลกประหลาด อาทิตย์ก็ร่มรื่น ต้นไม้ ตัด เพราะว่า ตัดแต่งพื้นที่ดูสวยงาม ต้นพิกุล ร่มรื่น ตอนนี้เขากำลังพาเที่ยวโดยรถไฟฟ้า ของทาง ศูนย์อำนวยการนักท่องเที่ยวนี่ คูเมืองคลองเมืองล้อมรอบเลย เมื่อการวางแปลนเมือง แปลนผังเมือง ที่รอบๆนี้นะคือเป็นเมืองเก่า แต่อาจจะเป็น ชาวบ้านลุกล้ำลุกเขตนะ อาจจะเว้นที่ขอคืนบ้างเป็นบางส่วนแล้ว โอ้ เราย้อนระลึกถึงอดีตชาติอดีตการมาจำนวนได้ มายุคนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนสวยงามขนาดไหนเอง ถ้าย้อนอดีตได้ย้อนลึกชาติได้ทำให้ชีนได้จะไปดูเหมือนกันนะ <laughs> ว่าไป ออกมาเลี้ยวทางขวาก่อนนะครับมาดู
เตาทุเรียน
ความยิ่งใหญ่อลังการ
ดูเขา
มีชมรมพระเครื่องด้วยอ๋อแวะสักหน่อยดิ
ดูเตาทุเรียน หลังโลกโบราณ
<laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอด พระคุณเจ้า ดูแล้วก็ เจ้าคนแก่ด้วยนะที่เรามาเที่ยวกันรถคันนี้ โอ้โหสถานที่สวยงาม ต้นไม้ดูร่มรื่นเหลือเกิน โอ้โห ทำให้นึกถึงปราสาทเมืองสิงห์ หรือไม่ก็พุทธมณฑล ที่นครปฐม สวยงามแบบนี้ต้นไม้ร่มรื่น มีคูน้ำคลองเมืองขุดไว้เพื่อให้น้ำ สดชื่น คลองเมืองมีคูน้ำอยู่ โอ้มันกว้างนี่ไม่ใช่น้อยเลย โอ้โหเห็นแล้วขนหัวลุกเลยครับ ขนหัวลุกเลยว่า ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ ยิ่งใหญ่ปานนี้ มีคลองน้ำเลยคลองน้ำ คลองที่ขุดไว้ คลองน้ำที่ขุดไว้ เป็นระบบเรียกว่า ระบบ ประปาสาธารณูปโภคไม่รู้เราไม่อยู่ไม่เห็นที่มันอยู่ เอาแล้วมาถึงแล้วเข้าไปมรดกโลก อุทยานศรีสัชนาลัย อันนี้พนักงานเปิดด้วยครับ ครับ น่าโอ้ นี่พนักงานเขาบริการ <laughs> ไม่ธรรมดา มาดูฝั่งนี้มั่ง โอ้โห นี่แหม พระปาง สวยงาม สวยงามดีแท้ โอ้ มีความยิ่งใหญ่ก่อน รู้สึกมันทรุดตัวกันนะ พระปรางทรุดตัวนึกถึงที่ประเทศอินเดีย เจดีย์พุทธคยาทรุดตัวลงมากเลย มันก็อยู่ในหุบในหลุมเนี่ยไม่เหมือนกันเลยลักษณะเหมือนกันเลย มันทรุดตัวลงดินมันนุ่มเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ ผาใหญ่ โอ้โหนี่อลังการมากเดี๋ยวเราก็จะจอดให้ดู โอ้โห นี่ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยสาธุ สาธุ แวะเปล่าแวะเปล่า แหม <laughs> นี่แหละภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยดูสิ่งที่สวยงามของบรรพบุรุษที่เคย ก่อร่างสร้างบ้านสร้างเมืองมาให้เราได้อยู่ทุกวันนี้เราได้อยู่อย่างร่มเย็นผาสุข ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยนั่นเอง คนไทย ประเทศไหนมาในโลกก็เจออัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสของคนไทย แล้ว
จอดพักที่นี่พักก่อนนี่ใช่ไหม นาทีถ่ายภาพหน่อย
เดี๋ยวให้พ่อนะ แล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราลงมาก่อนเอ้ย โอ้โหความสวยงาม นี่มาดูกันครับ ระบบประปา ถ่ายไปนะครับนี่ระบบน้ำ สุดยอดประเทศไทย Amazing <laughs> คนไทยที่นี่ฉันรักเห็นคนไทยง่ายคือมีรอยยิ้มครับเนี่ยรอยยิ้มคนคือคนไทยแท้
ใช่ค่ะ
<laughs> เห็นแล้วมันชื่นใจ ภูมิใจจริงๆเกิดเป็นคนไทย ร้องเพลงชาติหน่อยดิ <laughs> คนไทยหรือเปล่าร้องเพลงชาติหน่อย
นู้นอลังการเลย
โอ้นุ่นดังการเนี่ยต้อง
เขาก็แวะอยู่
หลากลับเหรอ โอ้โห โอ้โหสวยงามครับ